โอเคครับ เดี๋ยวผมไปส่งงานพี่ชายพี่สาวที่แซดวันแล้วครับ พี่ชายพี่สาวกำลังมาจากกรุงเทพครับ กำลังมารับงานที่แซดวัน ต้องส่งแฟลชนะครับ เห็นแวบๆผมก็เลยเพิ่มความคิดขู่เข้าไปหัวใจสองดวง ลายเซ็นผมเล็กๆเล็กมากไม่อยากให้มาบังหัวใจ โอเคครับยังไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับอย่าเชื่อกล้องกล้องแม่งตัดเส้นผมเงาผมไปเยอะ แล้วก็แบบเลยเนี่ยจะเห็นทอง อาลามเลย เห็นทอง เป็นลายลูกไม้ของกระดาษละกัน โอเคครับ ภาพวาดต้องมาดูด้วยตาครับโอเคครับ ขอจบงานครับขอพี่ชายพี่สาวอยู่นะครับ โอเคครับ มาแซดวันกัน อันนี้ต้องล็อกห้องอะไรถ่ายรูปไว้อย่างดีเลย เมื่อคืนผมอาจจะลืมก็ได้ไปล็อกประตูเลยผมก็เบลอทำหลายงานจัด ถ้าเกิดเป็นโจรผมก็ไปแจ้งความไว้ละ ครับตอนนี้ก็ต้องระวังสุดๆเลยโอเคไปแล้วครับ ครับ ขอพระหลวงครับของครับผมปักแล้ว เอ้ยไปส่งงานแล้วครับ นี่ผมอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จ มาเคลียร์งานกันนะ ข้าวสิบบาทกับข้าวสิบบาทร้านอาต่อนักข่าวแพงสุดคือแบบโค้กอ่ะยี่สิบบาท โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเคลียร์งาน ชิ้นพันกว่าบาทเสร็จแล้วก็ผมก็ต้องเตรียมการสอนหนังสือพรุ่งนี้สอนคอมพิวเตอร์พรุ่งนี้แล้วก็ มีชิ้นอีกพันกว่าบาทอีกโอ้โหผมสู้ตายเลยเอาตังค์ไปใช้หนี้ มีเก็บอีกนิดหน่อย โอเคครับโอ้ยจะจะถึงไม่ได้เครื่องจักรเครื่องละแสนเครื่องละล้านผมเนี่ย สู้ตายครับ โอเคครับผมก็ไปแจ้งความตำรวจก็บอกว่าดีแล้วแจ้งความดักไว้ก่อน ก่อนที่มันจะเป็นอะไรมากกว่านี้ เอาเลยกราบคุณอาตำรวจครับที่ดูแลอย่างดีครับ ครับสวัสดีครับกินข้าวครับ โอเคครับก็ ทีนี้ก็แจ้งความอย่างเดียวอะผมอะ ผมสมองก็มีแต่งานแล้วเบลอร์ไปหมดละ คิดอะไรมากมันรวนไปหมดละโอเคครับเดี๋ยวมาเคลียร์งานกันกินข้าวกัน เย็นเจอกันแซดวันลพบุรีนะครับ ไงคุณแม่ส่งตัวเล็กมาเรียนมีคุณแม่ติดต่อเมื่อวานก็โทรมานะครับ หรือว่าผมเดี๋ยวต้องเปิดดูเบอร์แล้วไม่ใช่เขาโทรมาไม่ได้รับอีกผมก็เบอร์เบอร์ไม่มีแต่งาน โอเคครับเจ้าเฟส โอเคครับผมยืด เก็บงานให้อยู่ครับพี่ชายพี่สาวครับอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับนบว่าไม่สวยกราบขอโทษนะครับ อ๋อพี่ชายพี่สาวโอเคครับสู้ตายครับสอนเสร็จก็รีบมาวาดให้เลยครับ ไปแวะไปแจ้งความเลยเป็นห้องโดนงัดเยอะ ได้ครับ โอเคครับมาเก็บงานพี่ชายต่อ จะได้เก็บรวมๆครับ ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดรูปพี่ชายพี่สาวครับ เดี๋ยว ผมต้องกลับไปเอาสีเสื้อพี่ชายที่ห้องแล้วครับเดี๋ยว จะเก็บสักประมาณสักสี่โมงแล้วกันสี่โมง หรืออาจจะกลับไปนอนอีกครึ่งชั่วโมงไงเราก็ไปแซดวันเนี่ย เดี๋ยวเก็บผมพี่ชายก่อนครับภาพวาดต้องมาดูด้วยตาและอย่าเชื่อที่กล้องนะครับวาดไม่สวยกล่าวขอโทษครับพี่ชายพี่สาวครับก็จะเก็บเก็บไปครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใส่กระหนกแต่ไม่ใช่สีดำนะเพราะว่าเป็นหลายๆสี เพราะว่า เป็นแบบว่าภาพคู่ครับแบบว่าทำให้ดูเป็นลายไทยสวยๆได้ไม่ทำเหมือนงานเหมือนพวกแบบเหมือนพวกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพวก งานส่งเออหวัดดีบัวโอเค คิดถึงคุณแม่นะ รุ่นน้อง ศิลป์ศิลปะที่ ราชภัฏนะเจ้าบัวโอเคครับมาลุยกันต่อว่าไปสวยโทษดีครับพี่ชายพี่สาวครับ สู้ตายครับเออแววสีเสื้ออาจจะไปทำต่อให้ชอดวันตาผมจะไม่ไหวแล้วสอนเสร็จก็มาลุยงานต่อเลยภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับพี่ชายพี่สาวครับอย่าเชื่อที่กล้องครับ นี่ครับโทรศัพท์ผมก็แปดร้อยอาจจะเฟกลายเส้นอะไรตัดไปเยอะแล้วครับ โอเคครับเพราะว่าหน้าดำกล้องมันจะทำให้หน้าขาวได้อะไรประมาณนี้มันเฟกขนาดนี้โอเคครับต้องมาดูด้วยตานะครับผมก็วาดไม่สวยครับพี่ชายพี่สาวครับมาลุยกันต่อทำผมพี่ชายไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว ขอบคุณพี่เสียบรีให้นั่งทำงานครับ ตอนนี้ผม กำลังจะ วาดกระหนกด้านโน้นน่ะ ให้พี่ชายพี่สาวครับ ยังไงพี่ชายพี่สาวมาดูงานนะครับตรงนี้ทิ้งสเปซนะต้องมาดูด้วยตานะครับอย่าเชื่อที่กล้องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใส่กระหนกทางด้านโน้นใหญ่มาก โอเคครับเดี๋ยวจัดการงานให้ครับ เย็นนี้มารับงานได้เลยครับพี่ชายพี่สาวครับไปนะครับ กลับห้องเลยกลับมาเก็บเสื้อที่ห้องเสื้อพี่สาวที่ห้อง นะครับ โอ้ก้าวคุ้มครองครับเจอกันแซดวันครับพี่ชายพี่สาวรับไม่รับยังไง ติดต่อกลับด้วยนะครับโทรไปพี่ชายพี่สาวไม่รับ ครับ ตอนนี้ผมใส่กระหนกเข้าไปนะ เดี๋ยวเพิ่มแฟลช ใส่กระหนกเข้าไปแวบๆแวบๆเป็นลายผักกูดนะครับกระหนกยุคเดียวกับปางสามยอดนะครับ เป็นศิลปะบายน สมัยเจ้าชายวรมันที่เจ็ดนะผมอยู่ลพบุรีผมก็ต้องใส่กระหนกลพบุรีเข้าไปลายผักกูดครับ เหมือนการ์ดแต่งงานอะไรเงี้ยนะ แกอยากเขียนหัวใจสักหน่อยอะไรเงี้ยหัวใจคู่แล้วก็มีลูกศรปัก ให้ดูคิกขุเข้าไปโอเคครับเป็นลายลูกไม้ครับเหมือนการ์ดงานแต่ง โอเคครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวไปแซดวันแล้ว หลวงกลางของครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งงานพี่ชายพี่สาวที่แซดวันแล้วครับพี่ชายพี่สาวกำลังมาจากกรุงเทพครับ กำลังมารับงานที่แซดวัน ต้องส่งแฟลชนะครับ เห็นแวบๆผมก็เลยเพิ่มความคิกขุเข้าไปหัวใจสองดวง ลายเซ็นผมเล็กๆเล็กมากไม่อยากให้มาบังหัวใจ โอเคครับยังไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับอย่าเชื่อกล้องกล้องแม่งตัดเส้นผมเงาผมไปเยอะ เดี๋ยวก็แบบเลยแม่จะเห็นทอง อาลามเลย เป็นลายลูกไม้ของกระดาษละกัน โอเคครับ ภาพวาดต้องมาดูด้วยตาครับโอเคครับ ขอจบงานครับขอพี่ชายพี่สาวอยู่นะครับ ครับ ไปแซดวันกัน อันนี้ต้องล็อกห้องอะไรถ่ายรูปไว้อย่างดีเลย เมื่อคืนผมอาจจะลืมก็ได้ไปล็อกประตูเลยผมก็เบลอทำหลายงานจัด ถ้าเกิดเป็นโจรผมก็ไปแจ้งความมาละ ครับตอนนี้ก็ต้องระวังสุดๆเลยโอเคไปแล้วครับ ครับ ขอพ่อหลวงครับของครับผมพักแล้ว เอ้ยไปส่งงานแล้วครับ เออตอนนี้ผมมาวาดรูปแล้ว ไกเขียวอะ ป้าโอเคอย่ามาส่งงานลูกค้ากัน โอ้โหมันหน้ามืดเลย เรื่องอะไรผมไม่พร้อมสู้รบตบมืออะไรกับใครคุยกับตำรวจอย่างเดียวนะผมบอกไว้ก่อน <laughs> ผมมีแต่เคลียร์งานลูกค้าให้เสร็จเท่านั้นเอง โอเคครับเดี๋ยวคอยลูกค้ามาจากกรุงเทพอะมารับงาน งั้นผมเคลียร์งานชิ้นละพันกว่าบาทต่อเลยละกันแล้วก็ เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านหนังสือพร้อมสอนคอมพิวเตอร์พรุ่งนี้ โอเคครับ ไม่รู้ว่าผมไม่คิดอะไรคิดแต่งาน โอเคครับอยู่ไหนเขียว ตอนนี้ผมมาเปิดร้านอยู่แซดวันแล้ว มาส่งงานลูกค้า ลูกค้ากำลังมาจากกรุงเทพ อยู่กับไอ้เขียว มา แล้วก็เอางาน ชิ้นละพันกว่าบาทมาทำด้วย มาลุยงานกันดีกว่าทำเสร็จจะได้ไปอ่านหนังสือหรือ วันนี้อาจจะกลับเร็วนะเราก็ไปอ่านหนังสือใครอยากสั่งงานผมอยู่ตรงตลาดด้านข้างนะเดินเข้าแซดวันมาอยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายสุดมือนะครับจะเห็นภาพวาดอยู่ นะครับอยู่กับจักรยานโบราณ โครงร้อยยี่สิบแปด จักรยานโบราณไทย ของของอุทัยนะโอเคครับ อุทัยไว้ขนถ่านกันคนโบราณโอเคครับ มาลุยกันดีกว่า <laughs> มาจะเป็นรูปอะไรอีกมาดูกัน อยู่แค่บัตรลพบุรี ติดมาหาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเรียนกัน ที่หลังเอากองเอากีตาร์มาเล่นได้เปิดหมวก ครับติดคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยครับ
พรุ่งนี้ไปดูผมปั้นคุณแจ
ครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ไปแข่งคอมพิวเตอร์กัน
เขามีมหกรรม
ครับ
วาดรูปลายไทยแข่งกัน
ที่ไหนล่ะครับคุณพ่อครับ
มันมีงานโรงเรียนครูพากันไป
โอเคครับ โอเคครับก่อนไปก็มาซ้อมทวนก่อนก็ได้คุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันครับ เดี๋ยววันนี้ต้องผมต้องเตรียมไปสอนตัวแสบอยู่โอเคครับมาลุยกันต่อ อยู่แซดวันลพบุรี อาธงชัยครับผม ได้โครงมือรับผ้าไตรแล้วครับ แต่ ผมก็ตาลายผมก็พยายามเก็บให้อยู่นะ นี่ครับผมก็เหนื่อยเบลอไปหมดละ สมองไม่คิดแล้วมีแต่งานงาน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวกลับไปอ่านหนังสืออีกโอเคครับเด็กๆคอยผมอยู่พรุ่งนี้ โอเคครับขอบคุณแซ่บันลพบุรีที่ให้วาดรูปครับเดี๋ยวมีเดิน ประกวดนางงามมิสแกรนด์ลพบุรีแต่ละอำเภอ แล้วก็มีดาราเอ้ยแล้วก็มีร้องเพลงสองวง โอเคครับคนเต็มเลยครับมานั่งกินข้าวกันเต็มเลยโอเคครับผมอยู่แซ่บันลพบุรี คอยพี่สาวมารับงานอยู่ครับ ดูว่าไม่สวยกราบขอโทษครับพี่สาว อยู่ไรเขียวครับ โอเคครับโอ้โหตาลายเหลือเกินมา ได้มือรับผ้าไตรก็ดัดๆไปครับจะปรับแสงเงาไว้ ตอนนี้ได้มือรับผ้าไตรแล้วครับอย่าวาดหลวงพ่อก่อนแล้วกันนะครับอาธงชัยครับ ครับผมสู้ตายครับอยู่แซดวันลพบุรีครับ แซดวันลพบุรี คอยพี่สาวพี่ชายอยู่นะครับส่งงานโอเคครับมือรับพระไตรอยู่ไหนเขียว เทศบาลลพบุรี แล้ววาดไม่สวยกล่าวขอโทษครับกล่าวขอโทษครับอาธงชัยครับถ้าวาดไม่สวยครับ เออคุณอาธงชัยครับตอนนี้ผมกำลังทำมือพระสังฆราชอยู่นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปใบหน้า องค์ท่านนะครับองค์พระสังฆราชครับ โอเคครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นคุณอาธงชัยครับ
ข่าวว่าปีนี้อายุ ยี่สิบ
โอเคครับ อยู่แซ่บันลพบุรีครับ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
คอยพี่สาวพี่ชายมารับอยู่ครับอยู่ไหนเขียวครับขอบคุณคุณลุงป๊อปคอร์นครับโอ้ของขายเต็มเลย ให้น้ำเย็นมาแก้วหนึ่งผมเลยเอาแก้วเฮียตีผมมาเฮียตีผมมา ผมเบลอร์ไปหมดแล้ววันนี้ คิดอย่างเดียวทำงานให้เสร็จทำงานให้เสร็จ โอ้ไม่รู้วาดออกมาดีหรือพี่สาวพี่ชายจะชอบหรือเปล่า
ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของเรา
แล้วก็
บี บี Band แล้วนะคะ
เออโอเคครับก็มาดูครับผมก็ไม่รู้ว่าดูภาพไม่ออกอะ
ขอทิ้งท้ายด้วยเพลงของ อีกสักสองเพลงนะคะ
ครับ
ของสูง
โอเคครับ ลุยงานกัน ต่อ ผม
ของเรานะครับมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนนะครับมีทั้ง
กำลังขึ้นไปใบหน้า พระสังฆราชละครับ โอเคครับดูว่าไม่สวยกราบขอโทษครับ
แบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์และถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
พี่สาวพี่ชายมา
โอ้โหมีเรียนฟรีด้วยนะครับผม
โทรเรียกด้วยนะครับ
พาไปได้แล้วนะครับผมนะครับโดยงานของเราในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรา
กราบขอบคุณร้านป๊อปคอร์นครับที่ให้น้ำมาครับ
รอสนามที่รอน้องๆทุกท่าน
ขอบคุณมากคุณลุงครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะครับเราจะมีการแสดงดนตรีสดนะครับจากวงสตรีนะครับโรงเรียนไทยสบายครับและตามด้วย
ครับ ให้น้ำเย็นมากินครับอยู่แซ่บันลพบุรีครับ โอเคครับ ยังไง
special guest ของเรานะครับวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีครับผม
ว่าไม่สวยกราบขอโทษครับไงพี่ชายพี่สาวลองมาดูนะครับ
และเราจะมี special ใหญ่สุดๆครับคอนเสิร์ตจากโดย
โอเคครับยังไงดูงานได้นะครับ
บ้านแบนแบนนะครับผมอีกสักครู่นึงครับติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับผมขอบพระคุณครับ
วาดพระสังฆราชอยู่ครับ โอเคครับ ไก่เขียว อ้าวไปดูได้ลูกศิษย์พวกนี้พร้อมเรียนคอมกันนะครับ พรุ่งนี้จะแบกของ พรุ่งนี้จะแบกของไหมครับพ่อ ลูกศิษย์มาหานึกว่าใครผมก็คู่ขอคุยกับลูกค้าก่อนนะอ่าเอาออโต้ให้นะโอเคอย่างพรุ่งนี้เรียนกันครับ เบอร์แล้วผม พี่ชายพี่สาวยังไม่กลับจากกรุงเทพครับแต่โอนตังค์ให้หมดแล้วครับก็เดี๋ยวผม วาดพระสังฆราชสักหน่อยแล้วก็กลับแล้วครับกลับไปอ่านหนังสือเตรียมพร้อมสอนดีกว่า ไม่ไหวแล้วตาผมแต่เช้าสอนแต่เช้าโอเคครับ ไปแล้วครับไม่ใช่เดี๋ยววาดต่ออีกหน่อย ครับขอบคุณหลายๆคนที่ติดต่องานพี่ชายสวัสดีครับ พี่เตด้วยติพี่ชาย คุณพ่อไม่ยอมแก่ เยอะหนุกครับ แกอยู่แซ่บานลพบุรีครับ เจอบอยมาครับโอ้ไม่เจอกันนานเลย โอเคเพื่อนพัฒนาครับ ครับผมแซดวันได้อยู่ไหมมันอ๋อ นาธงชัยครับตอนนี้ผมเริ่มได้ใบหน้าพระสังฆราชแล้วเนี่ยโน้ตเหมือนแค่ทำเขาโครงไว้นะครับไม่ได้เก็บความชราความอะไรไว้นะครับด้วยมือแล้วก็ เป็น อะไรอ่ะเป็นเป็นจีวร แล้วก็มือคุณอาธงชัยไว้ <laughs> ได้คร่าวๆแล้วคุณอาธงชัยเดี๋ยวสอนเสร็จเดี๋ยวจะมาวาดให้ต่อนะ เมื่อกี้พวกอาโปนพวกพี่ๆช็อปเปอร์ก็เฮ้ยนอน <laughs> น้องก็เหนื่อยด้วย ไปนั่งดื่มเลยไหมเนี่ยโอ้พรุ่งนี้มีสอนอีกแต่ลูกศิษย์ก็ <laughs> ที่สอนก็นั่งอยู่ในนี้กันเต็มเลย ยังไงวะเนี่ย แต่ลูกศิษย์ก็คงไม่ว่าแต่ผม อยากเก็บตังค์ไงช่วงนี้อยากเก็บตังค์ ซื้อเครื่องจักรเปิดร้านอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยอยากประหยัดตังค์ไง โอเคครับ สองทุ่มเองไงเนี่ยไอ้หนอนจะไปแล้วเหรอ โอเคครับผมตัดสินใจผมไปนั่งอ่านหนังสือแล้วครับ ไปเตรียมตัวสอนดีกว่าครับอยู่สั้นวันลพบุรี ขอบคุณเพื่อนบอยที่มาหาครับโอ้สมัยพระนารายณ์ ตอนนี้มีมิสแกรนด์หลายๆจังหวัดมาประกวดกันโอเคครับผมขอตัวกลับไปอ่านหนังสือแล้วกัน โอเคครับได้แค่นี้ครับคุณอาธงชัยครับ พี่สาวก็อยากจะดูภาพให้อย่างดีครับ อยากอยากให้พี่สาวมาดูพี่สาวเห็นในกล้องพี่สาวบอกว่าสวย แต่ถ้าเกิดของจริงอาจจะไม่สวยก็ได้ก็ทำใจไปด้วยนะครับพี่ชายพี่สาวครับ โน้ตก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรครับโอเคครับอยู่ไส้บาลบุรีไปแล้วดีกว่าโน้ตก็ไม่ไหวสอนตั้งแต่เช้า อ่ะเดี๋ยวนั่งกินข้าวสักแป๊บแต่ไม่กินเบียร์นะ <laughs> ไม่มีตังค์จนเนี่ยเก็บตังค์ซื้อของเนี่ย ก็มีใช้ มีใช้หนี้หมดก็อุ่นใจแล้วก็ค่อยเก็บไปวันละบาทสองบาท เราจะได้เครื่องจักรเครื่องละเป็นหมื่นเป็นแสนไหมเนี่ย <laughs> เก็บวันละบาทอ่ะ เดินช้าแต่จุดหมายก็เหมือนกัน <laughs> โอเคครับไปแล้วครับเดี๋ยวพระสังฆราชเดี๋ยวขอให้พระสังฆราชคุ้มครองทุกคนทั้งโลกเลยครับ โอ้เมื่อเมื่อคืนก็เครียดเรื่องห้องนี้โดนงัด แต่ก็ รถรถพ่วงชนปั๊มน้ำมันเสียงดังตุ้มตามนะผมว่าอะไรเสียงอะไรมันตุ้มตามตุ้มตามทั้งคืนเลยอ๋อพอเช้ามาก็รถน้ำมันชน ชนไอ้รถปูนชนปั๊มน้ำมันโอเคครับไปแล้วขอให้พระสังฆราชคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ไปแล้ว ว่าจะอ่านหนังสือเลยหุงข้าวกินปลากระป๋องในห้อง ไม่มีแรงทำ ออกมากินก๋วยเตี๋ยวนอกหอ ร้านก็ปิดหมดอีกเดินมาร้านโกป้อมลพบุรีเลย โอเคครับกินเป๊ปซี่ขวดหนึ่งแล้วข้าวอีกจานหนึ่ง ก็เกรงใจที่หอเหมือนกันที่ผมแบบว่า ไปแบบแจ้งความโวยวายอะไรนะตอนห้อง เปิดผมอาจจะลืมก็ได้หรืออาจจะโดนงั้นผมก็ไม่รู้อะผมว่า ทางที่ดีก็ไปแจ้งความเลยผมก็กลัว เขาจะวุ่นวายกันอะไรกันเหมือนกัน ก็เกรงใจเหมือนกัน ก็มีแต่คนทำงานนะ ผมก็ <laughs> ทำงาน เพี้ยนๆของผมนะ ถ้ามีคนทำงานเยอะผมก็กลัว สร้างความรำคาญเหมือนกัน ไปหาหอที่ปีกนิเวศคนเดียวแล้วมั้ง ผมเนี่ยถึงอยากอยู่ป่าแล้วนะ กลัวเขารำคาญเนี่ยเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวไปอ่านหนังสือกัน ลูกศิษย์ผมยังอยู่ในงานเลยเนี่ย ไม่ใช่ลูกผมไม่ไหวพร้อมสอนเป็นลูกศิษย์ไม่ไหวอะเนี่ย โอเคอยู่ร้านกอป้อมลพบุรีครับ นั่งกินกันอยู่เต็มเลยอะคน นี่ครับ พี่ชายเวป้ากลุ่มเวป้าก็จะเลี้ยงเบียร์แต่ไม่ดีกว่า ผมอยากหยุดเดี๋ยวอยากเก็บตังค์ทำงานจริงจังนะช่วงนี้ นะครับปลดหนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้คุณยายอีกสามร้อยก็หมดแล้วเงินยังไม่เข้าธนาคารครับ โอเคครับเดี๋ยวเงินเข้าเอาไปให้ครับ อันนี้เงินพี่สาวที่ให้ลูกมาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งผมแบ่งหลายๆหลายๆส่วนหลายๆส่วน โอเคครับ เครื่องจักรผมเครื่องจักรใหญ่ผมจะได้ไหมเนี่ย โอเคครับ ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะเปิดบริษัทหรือเปิดโรงงานไหมเนี่ยหนูเนี่ย นะครับก็เพี้ยนเพี้ยนไหม ก็ อาจจะแก่แล้วหยุดเที่ยวอะไร ครับผมใช้หนี้เขาให้หมดแล้วก็ คิดถึงอนาคตแล้วมั้ง <laughs> ทำพูดดีนะอย่าวันไหนก็เห็นมึงเมาไหมนอน นี่ครับอยู่รักก็ป้อมรถเรียคอยข้าวครับอย่ามา นี่ครับเกรงใจที่หอมกันยายก็เดินออกมาแบบเขา คอยระวังกันมากเลยวันนี้ ทั้ง อาบี้ทั้งยายแบบยังไม่นอนกันเลย ผมก็ พาให้หอปวดเลย นะครับ กินข้าวอย่าไปอ่านหนังสือกัน ผมกลับห้องแล้วครับ คอมผมยังก็ขยะเลยดู ไม่แตะเป็นเดือนเลย ผมทำบทเรียนไว้ในคอมเนี่ย ขี้เกียจเปิด <laughs> อ่านอ่านในเน็ตเอา ดู หนูไม่จัดคอมมาต่อคอมอีกแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ใช้มาเป็นเดือนละ เสีย เดี๋ยวอ่านในเน็ตเอา เดี๋ยวมานั่งอ่านหนังสือละ ครับ อาบน้ำสักหน่อยดีกว่าก่อนอ่านแล้วก็หลับไปเลย พ่อหลวงข้าวครับ ใครเที่ยวอยู่เดินทางกันปลอดภัยนะครับ เมาแล้วก็ ยังไงอ่ะ อย่าขับหรือขับให้ช้าที่สุดละกันนะ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เมื่อวานที่ รถ รถขนปูนมั้ง แล้วก็เมาพุ่งชนปั๊มน้ำมันโอ้โห ปั๊มน้ำมัน หน้าบิ๊กซีนะ ใกล้ๆบิ๊กซีเยื้องไปนิดเดียวบิ๊กซีใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งงานพี่ชายพี่สาวที่แซดวันแล้วครับพี่ชายพี่สาวกำลังมาจากกรุงเทพครับ กำลังมารับงานที่แซดวัน ต้องส่งแฟลชนะ เห็นแวบๆผมก็เลยเพิ่มความคิดขู่เข้าไปหัวใจสองดวง ลายเซ็นผมเล็กๆเล็กมากไม่อยากให้มาบังหัวใจ โอเคครับยังไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับอย่าเชื่อกล้องกล้องแม่งตัดเส้นผมเงาผมไปเยอะ แล้วก็แบบ เนี่ยจะเห็นทอง อาลามเลย เห็นทอง เป็นลายลูกไม้ของกระดาษละกัน โอเคครับ ภาพวาดต้องมาดูด้วยตาครับโอเคครับ ขอจบงานครับขอพี่ชายพี่สาวอยู่นะครับ ครับ มาแซดวันกัน อันนี้ต้องล็อกห้องอะไรถ่ายรูปไว้อย่างดีเลย เมื่อคืนผมอาจจะลืมก็ได้ไปล็อกประตูเลยผมก็เบลอทำหลายงานจัด ถ้าเกิดเป็นโจรผมก็ไปแจ้งความไว้ละ ครับตอนนี้ก็ต้องระวังสุดๆเลยโอเคไปแล้วครับ ครับ ขอพ่อหลวงครับขอครับผมปักแล้ว เอ้ยไปส่งงานแล้วครับ